ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถึงคนพวกอื่นจะพึงกล่าวติเตียนเรา กล่าวติเตียนพระธรรม หรือกล่าวติเตียนพระสงฆ์ก็ตาม พวกเธอไม่ควรผูกอาฆาตแค้น เคืองขุ่นใจคนพวกนั้น ถ้าพวกเธอโกรธเคืองหรือไม่พอใจพวกเขา พวกเธอก็จะประสบอันตรายเพราะความโกรธเคืองนั้นได้ แล้วพวกเธอจะรู้ได้หรือว่าที่พวกเขาพูดนั้นถูกหรือผิด พวกพระภิกษุกราบทูลว่า รู้ไม่ได้พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า คำติเตียนนั้นถ้าเป็นเรื่องไม่จริง พวกเธอควรชี้แจงให้เห็นชัดว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องไม่จริง ไม่ถูกต้อง ไม่มีและไม่ปรากฏในพวกเรา ส่วนคำยกย่องนั้น ถ้าเป็นเรื่องจริง พวกเธอควรยืนยันให้เขารู้ชัดลงไปว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ถูกต้อง มีอยู่ และปรากฏในพวกเรา ธรรมะจากพระพุทธเจ้า สาธุ